สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตอนเช้าครับ ลงมาทางหนองคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อวานใส่เบ็ดเหยื่อขี้เดือนไป มื้อคืนมาเปลี่ยนเหยื่อจิ้งหรีด หมานๆ นำกันครับ เทิงจิ้งหรีด เทิงขี้เดือน เปลี่ยนไว้ครับ ขี้เดือนก็มี ลุ้นนำกันอันใดสิดี คันเหยื่อจิ้งหรีดสิหลังโก่งๆ สิพี่น้อง ใส่สูงครับ หลังแรก คืนก็ได้สามสี่ตัวครับ เบิ่งกันทางบุญมื้อนี้ครับ ลุ้นนำกันพี่น้อง คือบ่มื้อเนี่ย เปลี่ยนหนองครับ หมานบ่หมานพี่น้องว่า แต่มุมไม้ มุมไม้จักหลังบ่ครับ ทางนี้เหยื่อจิ้งหรีดพี่น้อง หลังนี้ก็เป็นสิครับ ยังบ่ มันไปแล้ว โอ้ย ดึงเหยื่อไปกินซื่อๆ พี่น้อง โอ้ย บัดเสียบ บัดมาใส่ย่านแต่บ่อยู่ บัดมาถอนดึงจั่งใดก็บ่ขึ้น คันเข้าเบ็ดจังเลยพี่น้องครับ หลังนี้ครับ ไปลุ้นกันไปเรื่อยพี่น้อง นี่เนื้อถืกซ้ำบ่ นี่ โอ้ย หลังนี้เหยื่อตาย หอยบุ มีแนวกินจ่อยพี่น้อง โอ้ย จักมันยังบ่หลับมาเลยกล้วยขวางครับ ปลายังกินเบ็ดพี่น้อง โอ้ย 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 <laughs> อู้ ตัวนี้ใหญ่ครับ อี ปลาตองใหญ่พี่น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งใหญ่เลยครับ ลาบเหนียวแล้วพี่น้อง เมื่อคืนก็ได้สองตัวครับ ดิ้นผาดๆ เลยครับ โอ้ย ตัวนี้บักใหญ่กำเต็มมือเลยครับ เอ้ย ปลาตอง ปลาตอง เฮ้ย <laughs> อย่าไปตกน้ำพี่น้อง ดิ้นครับ เอา ใส่ขอเบิ้ลเขาอยู่ เอา เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งลาย อย่ามันหลุดพี่น้อง เรื่อยก้อยขวางครับ ยามกันไปเรื่อยๆ ครับ พู้นพี่น้อง ตามมือครับ ปลายังบุ เอ้า ไปเบิ่งกันครับ พู้น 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 ยันปลาตองคือเก่าอยู่ เดี๋ยวมึงถือวันปลาตองเหรอครับ พู้น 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 โอ้ย บ่แม่นปลาตองไงพี่น้อง ปลาเข็งครับ <laughs> พู้น ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย พู้น ปลาเข็งกาบ กำเต็มมือเลยครับ พู้น มันคือกันได้สามตัวครับ โอ้ย ปลดยาก นี่พี่น้อง ตัวปลาไหมครับ พู้นล่ะ เอ้ย มันคือกันได้สามตัว <laughs> มันจะตกมาหลังได้เขานะ มูตามทางนั้นกัน หลังสุดท้าย ฟังทางนี้ครับ โอ้ย ปลาตองแล้วพี่น้อง โอ้ย แต่ปลาตองเลยครับ ตัวนี้บ่ใหญ่ปานไหนพี่น้อง ปลาตอง ปลาตอง พี่น้อง ปลาตอง ใกล้หลุดแล้วครับ <laughs> ตัวนี้บ่ใหญ่คือตัวหันพี่น้อง มีแต่ปลาตองครับ บ่อนปัวปลา ปลาอยู่ในหนองพุ้น ไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ไปเบิ่งฝั่งพุ้นมาที่นี่ ฝั่งนี้ไปพี่น้อง เว้ย ปลาอะไรเอ่ย โอ้ย ปลาตองเนี่ยพี่น้องพุ้น โอ้ย น้ำใสๆ เลย เห็นตัวปลาพี่น้อง เอา โอ้ย โอ้ย ปลาตองคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยครับ ทางนี้ขี้เดียน ดูตัวปลาเลยพี่น้องเอ้ย ได้ลาบเหนียวแล้วครับ สามสี่ห้าตัวแล้ว ขึ้นอีกสองตัว อนุญาตปลดเขาเดียวครับ หมดแล้วพี่น้อง เดือดลงน้ำซะ ยามไปเรื่อยครับ นี่ลังถืออีกบ่ น้ำใสติ่งลิงครับพี่น้อง ลุ้นไปเรื่อยครับ ออกแล้วพี่น้องพุ้น มึงเบิ่งครับ ปลาอีกบ่พุ้น พุ้น โอ้ หนองนี่มีแต่ปลาเข็งพี่น้อง นี่ ปลาเข็งกับปลาตองครับ โอ้ย ปลาเข็งมีแต่แม่เลี้ยงหุยๆ พี่น้อง ตัวปลาพี่น้อง ตั้งงามๆ ครับ ไปเลยครับ หลังสุดท้ายครับ ยามไปยามมาตะเว็นขึ้นพ้อแดงปุลุย มีตะหวานตะหวานพี่น้อง บรรยากาศบ่ ตะวันมาพี่น้องว่า ครับพี่น้อง หลังจากยามไปเรียบร้อยแล้วครับ มาเบิ่งผลงานนำกัน ขึ้นในปลาเข็งสามตัว ปลาตองสองตัว กลับกันครับ มื้อนี้ได้ปลาตองสามตัว ปลาเข็งสองตัวพี่น้อง ปลาตอง ปลาตองมันเต็มตัวบิ๊กๆเลยครับมื้อนี้ มื้อคืนบ่ได้ตัวใหญ่ปานนี้ แต่ว่าปลาเข็งนี่ได้ตัวพอปานกันแล้วครับ ลูกแม่เดียวกัน สวยงามครับ สดๆ ใหม่ๆ เยี่ยมๆ เลยครับ ปลาตอง ลาบพวกนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลาบเหนียวๆ เพิ่นว่า โอ้ย ตัวปลาเลยครับ กำลังงามเลยครับ ปลาตอง ปลาตอง นี่เพิ่นว่าปลาตองว่านี่พี่น้อง ปลาเข็งก็งามครับ หาอยู่หากินไปครับ ขึ้นโคกเก็บเห็ด ลงน้ำก็หาหอยหาปูหาปลา ลงทุ่งลงท่าสอนฮวกสอนเกือครับ จักหน่อยก็จะดำนาให้จักเก้ามื้อ 10 มื้อไปแล้วพี่น้อง ทีแรกว่าจะไปดำยังไง เอาปุ๋ยหว่านเป็นอัวจ่อยพี่น้องครับ ปล่อยมันแก่ก่อน จัก 6-7 มื้อไปนี่แหละพอดีกัน ก็จะได้ไปเฮ็ดงาน ก็สิรอเฮ็ดงานแล้วนี่ล่ะพี่น้อง เอา ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ที่ให้กำลังแรงใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามโดยตลอดเด้อพี่น้องเด้อ เอา เช้านี้ก็ลาพี่น้องพี่น้องครับ มื้ออื่นพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ